สวัสดีครับ
เราเคลียร์เส้นทางหน่อย
คลิปนี้ผมพามาดูไผ่ปักกิ่ง
อย่าปล่อยใจด้วยกัน
นี่ ออกหน่อมาแล้วนะครับ ฝนตกมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ แต่ผมก็ให้น้ำเป็นประจำนะครับมันก็ออกหน่อ ขึ้นมาแบบโอ้ใหญ่กว่าเดิมเยอะนะผมว่านะ ออกจะสีม่วงม่วงนิดนึง เนี่ยด้านนี้ผมก็ตอนไว้นะครับ แต่ไม่ออกแล้วครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเนี่ยตอนไม่ออก แต่ไผ่ปักกิ่งเนี่ยก่อนที่จะปลูกเนี่ย ก็ได้ยินมา เหมือนกันนะครับว่าเขา บอกว่าตอนยาก แล้วก็ ขยายพันธุ์ยาก แต่ผมก็ชำไปมันก็ออกบ้างก็ตายบ้าง ผสมปนเปกันนะ แต่ว่าคนที่เขาทำมาเนี่ยน่าจะเป็นกิ่งตอนนะ เขาบอกว่า 50% ถ้าจะได้นะได้ประมาณ 50% นะจากผู้รู้ นะถ้าใครได้เยอะกว่านั้นเนี่ยถือว่าเจ๋งนะ ผมก็ตอนไปไม่ได้ตอนนะผมนี่ชำเลยนะตัดลงมาชำ นะพยักว่ากิ่ง ก็ได้อยู่นะได้ประมาณครึ่งหนึ่งผมว่านะ ได้ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าโอเค ครับเดี๋ยวแต่ฝนนี้จะไปปลูกนะครับ แต่มันก็ยัง รากมันยังไม่เต็ม นะต้องรอสักหน่อย อาจจะปลูกช้าหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูนะครับนี่หน่อมันออกแล้วนะครับ ผมมี2ต้นที่บ้านนะครับอยู่หลังบ้านต้นหนึ่งอันนี้หน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน หลังบ้านอีกต้นหนึ่ง นะถือว่าพัฒนาการก็ค่อยไปค่อยไปนะครับไม่เร็ว นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยออก2หน่อนะครับนี่ต้นนี้ กับต้นนี้ ปีก่อนก็ออก2หน่อนะครับอันนี้ปีที่3นะครับ ก็ว่าจะตอนแล้วนะตัวนี้กิ่งนี้ว่าจะตอนอยู่ต้นนี้ นะครับ พยัคฆ์ปักกิ่ง ถ้าหน่อมาเอามามันจะใหญ่ขึ้นมาเลย นะพยัคฆ์ ปีนี้นี่ ผมให้น้ำตลอดเลยนะครับ ปีนี้เอาน้ำจากสระใหญ่นะเมื่อก่อนนี้สระเล็กน้ำมันหมดเร็ว น้ำใดไม่ขึ้นนะครับก็เลย ให้น้ำขาดหลังสงกรานต์ไม่ได้ขาดเลยนะ แต่พอรู้สึกว่า พอให้น้ำปีนี้ ช่วงหลังสงกรานต์นี่แหละที่มันออกหน่อติดๆกันเลยนะครับ ถ้าลูกนี้ปีที่แล้วนี่ เอาน้ำจากสระใหญ่นานแล้วนะนี่สระหลวงนะครับเนี่ย นะครับแม้แต่ เขาเรียกว่ามะนาวยักษ์นะครับบักเวอร์เนี่ยยังออก นอกฤดูเต็มต้นเลยนะครับเนี่ย ปีนี้นี่ไม่ขาดเลยมะนาวนะครับเนี่ย โอ้โหแล้วก็เปรี้ยวมากด้วยครับมะนาวตัวนี้มะนาวยักษ์เนี่ย เปรี้ยวโคตรๆ แต่ว่า ถ้าออกในช่วงหน้า ร้อนเนี่ย นอกฤดูมันไม่ใหญ่ มันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะใบมันร่วงนะครับ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะครับ นี่ผมจะ ชอบมากเลยไผ่ปักกิ่งนะครับ ปีนี้จะลองชิมนะฮะ หน่อเนี่ยปลูกมา2 ปียังไม่ได้กินเลยนะปีนี้แหละจะลองกินนะครับ ถ้าเกิดยังไง เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับว่า อร่อยหรือยังไงครับนี่วันนี้ผมเอาแกบดำมาปลกมันไว้นะครับ หน่อมันก็เลยนวลๆนิดนึงนะเป็น เขาเรียกอะไรอะ สีม่วงนวลๆนะถ้าเราไม่กลบเนี่ยมันจะดำแล้วก็คายก็เยอะ นะครับตอนนี้ไม่ค่อยมีนะครับ อ่ะคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ก็เคลียร์เส้นทางหน่อย จะปล่อยใจด้วยกัน ต่อให้พบเจอเนินชันแค่ไหน ถอดดูหัวใจนักปั่น มุ่งมั่นสู่เส้นชัย จะเป็นที่หนึ่งที่รองก็ได้ ฉันรับมัน